จากกรณีที่ผู้ใช้รถใช้ถนน แจ้งผ่านศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดขอนแก่นว่าช่วงถนนมะลิวัลย์มาจากอำเภอชุมแพจะเข้าเมืองขอนแก่นก่อนถึงแยกสามเหลี่ยมฝาท่อระบายน้ำแตกและไม่มีฝาท่อปิดเป็นระยะทางยาวเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายทางทีมงานศูนย์จึงได้ประสานไปที่เทศบาลนครขอนแก่นมีนายช่างวีรศักดิ์อุปมะวิศวกรโยธารับเรื่องล่าสุดวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทีมงานศูนย์ได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าพบว่า หน่วยงานรับผิดชอบเข้าซ่อมแซมแก้ไขฝาท่อระบายน้ำให้กลับมาอยู่ในสภาพสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันจึงขอขอบคุณเทศบาลนครขอนแก่นที่ได้ดำเนินการแก้ไขได้อย่างรวดเร็วสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนและผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคน